ไปแล้วค่ะ ช็อตไม่เยอะ สนสวย สนสวยน้ำใส ต้นอันนี้ ต้นอันนี้สวยมันจะอยู่ริมทะเล ดูใบมัน ใบมันเป็นมันๆใบมันๆค่ะ เป็นอุ่ม ก็มีเขาเดินเป็นคู่ๆ สนนี่กำลังขึ้น ค่ะสน เหมือนจะหนาแต่มาเหมือนจะเจ็บแต่ไม่เจ็บนะคะ นิ่ม จะพาไปดูตรงนี้อีกทีนึง เอาวิวตรงนี้ก่อน พามาดูตรงนี้สิ มันจะแรงไหม ตรงเนี้ย นี่ก็หน้าผานะคะ นี่ค่ะ ผา วิวสวยน้ำใส เมื่อกี้เห็นเรือสินค้าอยู่แวบๆๆหายไปไหนแล้วไม่รู้ ใส่ไปแล้ว น้ำจะใสมากเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปฝั่งนู้น สนเขาสวยมากเลยนะคะ สนอะไรอ่ะ สนอะไรคะ รู้ไหม ใครรู้มั่ง ใครรู้มั่งตอบทีว่าเขาเรียกว่าสนอะไร สนทะเล ตรงนี้น่าจะมี fish and chips หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อนเผื่อมี fish and chips กิน อยากกินปลา มีหรือเปล่า เดินตัดสนามไป เดินตัดสนามไปก่อนว่ามันใช่ น่าจะใช่ น่าจะเป็น toilet เป็นสถานที่รับข้อมูลนักท่องเที่ยว มาค่ะ เราไปเดินริมทะเลกันดีกว่า ดูสนค่ะ สนมันตรงมาก เพราะว่าสนมันลำต้นมันใหญ่มากเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห งามจัดเจ้า งามจัดนัก พาลงไปตรงนี้ สุดตรงนี้ค่ะ สุดตรงนี้ สุดตรงนี้แล้วก็ไปตรงโน้นมันก็จะเป็นเหมือนเป็น point มาขึ้นไป ชึบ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 
Yeah.
เหมือนลำต้นมัน 7 นาทีแล้ว อันนี้ก็เอาขอ 8 นาทีนะคะ 8 ละ